โครงการนี้ผมให้นาทีเดียวพอครับ ถึงรถไฟฟ้าบางพลูเลย ที่โครงการภัสสร เจ็ด รัตนาธิเบศร์โดยที่นี่จะเชื่อมต่อถนนรัตนาธิเบศร์บางกรวยไทรน้อย แล้วก็ไปราชพฤกษ์ก็ง่ายเหมือนกันครับ อีกอย่างคือใกล้ห้างเซ็นทรัลเวสเกตด้วย นี่เป็นบ้านเดี่ยวอลังการในราคาที่ไม่คิดว่าจะได้บ้านขนาดนี้เหมือนกันครับ บนที่ดิน หกสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้าจุดหกสี่ ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ มีพื้นที่สวนข้างบ้านซึ่งก็กว้างใช้ได้เลยด้วย และหลังนี้มีห้องอเนกประสงค์ให้ถึง สอง ห้องครับ ของชั้นล่างเนี่ยจะพร้อม connect มุมสวนได้เลย แล้วก็ชั้นบนจะมีอีกหนึ่งห้อง เลือกจัดใช้งานได้ตามไลฟ์สไตล์ครับ ภายในบ้านจะดูโปร่งบรรยากาศดีสุดๆครับ ห้องครัวห้องน้ำพร้อมใช้งาน โดยหลังนี้ไฟฟ้ากับประปาเราทำการปรับปรุงให้ใช้งานได้ปลอดภัยแล้วนะครับ แล้วก็เรายังมีใบรับประกันให้ด้วย อีก สาม ห้องนอนจะอยู่ที่ชั้น สอง ครับ โดย master bedroom ของที่นี่จะกว้างมาก ตั้งเตียง king size แล้วก็เพิ่มมุมแต่งตัวไว้ในห้องได้เลยครับ ครบเครื่องบ้านสวยทำเลดีแบบนี้ต้องที่บางกอกแอสเซทครับ เราเป็นบริษัทที่เปิดดำเนินการมากว่า สิบห้า ปี อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย การันตีคุณภาพด้วยลูกค้ากว่าพันครอบครัวที่ซื้อบ้านรีโนเวทกับเราไปแล้วครับ โดยหลังนี้มาในราคา หกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น หากสนใจคอมเมนต์มาเลยครับ